จากที่เป็นเน็ตไอดอลสวยและรวยมาก จู่ๆเจ๊ทิพย์ก็กลายเป็นอาชญากร ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการตัวของทางการไทยและลาว เพราะเธอฉ้อโกงเงินของคนลาวจำนวนมาก มีเจ้าทุกข์ร่วม 5,000 คน ก่อนหนีข้ามแดนจากสปป.ลาว มายังฝั่งไทย ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน แล้วหายเข้ากลีบเมฆจนบัดนี้ยังไม่มีใครจับตัวเจ๊ทิพย์ได้ เงินที่ถูกหอบหนีมาไทยเป็นเงิน3สกุลจำนวนมหาศาล ได้แก่เงินกีบ 20,000 ล้านกีบ เงินไทย 400 ล้านบาท และเงินดอลลาร์สหรัฐ 4 ล้านเหรียญ เจ๊ทิพย์เป็นใครมาจากไหน พฤติกรรมเป็นอย่างไร ทีมงานถอนหมุดข่าวเข้าไปส่องดู Facebook ส่วนตัวของเธอ เจ๊ทิพย์ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 65,000 คน พบว่าเจ๊ทิพย์พรีเซนต์ตัวเองแบบจัดเต็มมาครบทั้งความสวยความรวย ซึ่งความสวยสมัยนี้มีเงินก็บันดาลได้หมด ไม่ว่าจะสาวฝั่งไทยหรือลาวส่วนความรวยก็แสดงผ่านร้านเพชรชื่อลายาของเธอ มีการโพสต์ขายอัญมณีแพงๆ รวมถึงทองคำแท่งเป็นกอง วันดีคืนดี เจ๊ทิพย์ก็โพสต์แสดงปรัชญาชีวิต สะท้อนให้คนเข้าใจว่าเป็นคนดีด้วย เช่น ถ้าเราใจสะอาดไม่มีอะไรหยุดเราได้ ถ้าใจไม่มุ่งมั่นชีวิตก็พลิกไม่ใช่แค่โพสต์เล่นๆ เจ๊ทิพย์ยังขยันช่วยเหลือคนจน จนได้ฉายาจากคนลาวว่าเจ๊ทิพย์ใจบุญ เครื่องมือขายของที่ทรงประสิทธิภาพของเจ๊ทิพย์ก็ไม่ต่างจากแม่ค้าออนไลน์ไทย คือการไลฟ์สดขายของ แต่ธุรกิจของเจ๊ทิพย์ไม่ได้มีแค่ร้านเพชร ตัวทำเงินจริงๆ คือรับฝากเงินให้ผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงลิบถึง30%ต่อเดือนซึ่งเจ๊ทิพย์วางเงื่อนไขแยบยลว่าหากใครอยากได้ดอกสูงถึง 30% ก็ต้องฝากเงินขั้นต่ำกับเธอที่ 50 ล้านกีบ เมื่อกระบวนการสร้างภาพมาจนถึงจุดที่ผู้ติดตามเกิดอุปทานหมู่ว่าเป็นคนน่าเชื่อถือ การล้วงเงินจากกระเป๋าเหยื่อย้ายมากระเป๋าตัวเองจึงง่ายดายไร้อุปสรรคคนลาวแห่ไปฝากเงินกับเจ๊ทิพย์ราวกับเจ๊ทิพย์เป็นนางฟ้ามาโปรด ทั้งที่จริงๆแล้วเจ๊ทิพย์กำลังเล่นกับความโลภของคนที่อยากรวยง่ายๆ ไม่ต้องทำงานทำการไม่เท่านั้นเจ๊ทิพย์ยังรับแทงหวย ซึ่งเธอก็มีชื่อเสียงข้ามโขงมาถึงฝั่งไทย มีสื่อไทยบางสำนักเกาะติดเธอในฐานะเศรษฐีนีลาวที่ถูกหวยรวยก้อนโตอย่างต่อเนื่องงวดละ 500-600 ล้านกีบ โดยมีแอปขายหวยลาวชื่อว่าโซกไซพัสคอยประโคมข่าวการถูกหวยของเจ๊ทิพย์แบบ รัวๆ การไลฟ์สดของเจ๊ทิพย์จึงขายควบคู่กันไป ทั้งขายเพชรขายทอง และทั้งขายหวย วันที่ 28 มิถุนายน 2565 โพสต์สุดท้ายของเจ๊ทิพย์ก็มาถึง เธอเป็นคนลาวที่ทำตัวเป็นขอมดำดิน ไม่มีใครติดต่อเธอได้อีกต่อไป เธอจากไปพร้อมเงิน3สกุลจำนวนมหาศาล Facebook ที่เคย active ตลอดเวลาก็เงียบงันไปนับแต่นั้น ต่อมาวันที่ 30 มิถุนายน ผู้เสียหายที่เริ่มไหวตัวทัน ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจเวียงจันทน์ระบุว่าถูกนางพรทิพย์ไซปัญญาหรือเจ๊ทิพย์อายุ 30 ปี ฉ้อโกงเงินฝากไป รวมแล้วมีผู้เสียหายรวม 5,000 คนหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา ตีข่าวเปิดโปงเล่ห์ร้ายของเจ๊ทิพย์ว่า แอปหวยลาวที่ออกข่าวยั่วกิเลสชาวบ้าน อ้างว่าเจ๊ทิพย์ถูกหวยไม่เว้นแต่ละงวดนั้น แท้จริงแล้วเจ้าของแอปก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นผัวชาวเวียดนามของเจ๊เองจากการตรวจสอบกับตม.ลาวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นครเวียงจันทน์หนองคาย พบว่าเจ๊ทิพย์กับผัวยวนหนีผ่านด่านดังกล่าวมายังฝั่งไทยตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา เบื้องลึกเบื้องหลังที่สื่อลาวไม่ได้บอก แต่สื่อไทยสืบรู้มา ก็คือตำรวจลาวดูไม่ค่อยตื่นตัวกับการล่าสองผัวเมียคู่นี้เท่าใดนักขณะที่ตำรวจไทยเองผ่านมาหลายวันก็ยังจับตัวเจ๊จอมโกงไม่ได้ เหมือนไม่ค่อยอยากแสดงฝีมือ ไม่อยากพลิกแผ่นดินล่า ที่ผ่านมาก็เคยมีกรณีโกงแชร์วงเงินมหาศาลที่สปป.ลาว ซึ่งตำรวจลาวมักจับได้ไล่ทัน แต่รายนี้กลับต่างออกไป คนร้ายฉ้อโกงสำเร็จและหนีรอดได้ซะอย่างนั้น